สมาร์ทโฟนในตระกูล Mate นั้นเป็นซีรีส์ท็อปของ huawei ซึ่ง Huawei Mate เก้า รุ่นเรือธงประจำปีนี้ก็ได้ร่วมงานกับ Leica เพื่อปรับปรุงระบบกล้องคู่เดิมให้ดียิ่งขึ้นไปอีก Huawei Mate เก้า เป็นสมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่ถึง ห้าจุดเก้า นิ้ว เมื่อเทียบกับขนาดตัวเครื่องกับ iPhone Plus ที่มีจอ ห้าจุดห้า นิ้ว Mate เก้า กลับมีขนาดพอๆกัน เพราะขอบจอบางกว่า โดยจอของ Mate เก้า นั้นมีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ให้ภาพที่สว่างสดใส และสีไม่สดเกินจริงครับ ที่น่าสนใจก็คือ การใช้งานเครื่องที่จอใหญ่ขนาดนี้กลับไม่มีปัญหามากนัก เพราะระบบสามารถตรวจสอบการสัมผัสที่ไม่ตั้งใจได้ สามารถลากปุ่มโฮมเพื่อย่อจอให้ใช้งานมือเดียวได้ และด้านหลังเครื่องเป็นโค้งหลังเต่านะครับ ทำให้เกี่ยวเครื่องได้ติดมือ เวลาต้องเอื้อมนิ้วไปกดจุดต่างๆของจอครับ ส่วนบอดี้ตัวเครื่องก็เป็นโลหะเคลือบมัน ให้สัมผัสที่แข็งแรง พรีเมียม โดย Mate เก้า นะครับ มีให้เลือกถึง สอง สีก็คือ สีทองแชมเปญ และน้ำตาลมอคค่าครับ ทีนี้มาดูที่ความแรงกันบ้างนะครับ Mate เก้า นั้นใช้หน่วยประมวลผล Kirin เก้าหกศูนย์ แปดแกนสมอง และชิปกราฟิก Mali จี เจ็ดสิบเอ็ด มาพร้อมแรม สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ทำงานด้วย Android เจ็ดจุดศูนย์ ครอบทับด้วยหน้าตาแบบ อี เอ็ม ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ของ huawei ครับ พอทดสอบกับ AnTuTu หกจุดสอง ก็ได้คะแนนสูงลิบ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน คะแนน ทดสอบกับ Geekbench สี่ ก็กวาดคะแนน Multi Core ไปเกือบ ห้าพันสามร้อย คะแนน ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟน Android ที่เร็วที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ส่วนด้านการใช้งานจริงนั้นก็ลื่นแบบหายห่วงเลยล่ะครับ จะท่องเว็บ ใช้ Facebook หรือเล่นเกมสามมิติหนักๆนั้น ก็เล่นได้สบายๆทั้งหมดเลยครับ มาที่กล้องคู่ที่ร่วมพัฒนาโดย Leica ก็ปรับปรุงขึ้นจาก Huawei P เก้า มี สอง เลนแยกกันระหว่างถ่ายภาพสีกับขาวดำเหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมคือฝั่งขาวดำนั้นเพิ่มความละเอียดไปที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล เมื่อใช้ร่วมกับเลนส์ที่มีเซ็นเซอร์ สิบสอง ล้านพิกเซล ก็ทำให้สามารถซูมภาพได้ถึง สอง เท่า โดยที่รายละเอียดของภาพยังดีอยู่นะครับ พร้อมเพิ่มโฟกัสแบบ Face Detection ทำให้โฟกัสได้รวดเร็ว นอกจากนี้ยังเพิ่มระบบป้องกันภาพสั่นไหว โอ ไอ เอส เข้าไป ลดปัญหาภาพเบลอจากมือสั่น และสามารถถ่ายวิดีโอได้นิ่งขึ้น โดยใน Mate เก้า นี้นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้ถึงระดับ สี่ เค แล้ว และ Mate เก้า นะครับ ยังนำความเจ๋งของกล้อง พี เก้า มาใช้อย่างครบถ้วน ตั้งแต่โหมดสีสันที่สดใส ให้ภาพเป็นเอกลักษณ์ โหมดหน้าชัดหลังเบลอที่ใช้ง่าย สามารถเลือกจุดชัดภายหลังได้ โอ้โห โหมดโปรที่ปรับความเร็วชัตเตอร์ ไอ เอส โอ White Balance ถ่ายภาพเป็นไฟล์ RAW ได้ รวมถึงโหมดพิเศษ อย่างถ่ายภาพน้ำตกให้นุ่มสวยงาม โหมด Panorama Selfie เพื่อให้ถ่ายเซลฟี่ได้มุมกว้างขึ้นนั่นเองครับ สิ่งที่น่าประทับใจของ Huawei P เก้า ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่เซ็นเซอร์อ่านลายนิ้วมือที่ทำงานได้ดีมากๆเลยครับ แม้นิ้วจะเปียกก็สามารถแตะเพื่อปลดล็อกหน้าจอได้ทันที โดยไม่ต้องเปิดจอนะครับ มากันที่ระบบเสียงนะครับ ที่ใช้ลำโพงแนบหูมา เสริมกับลำโพงด้านท้ายเครื่องทำให้เมื่อวางเครื่องในแนวนอน ยามชมภาพยนตร์หรือเล่นเกม จะได้เสียงสเตอริโอที่แยกซ้ายขวาได้นั่นเอง และเมื่อต่อหูฟังก็สามารถเปิดโหมด ดี ที เอส เพื่อเสริมคุณภาพเสียงให้ดีขึ้นได้ครับ แบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งานเกินวันสบายๆครับ พร้อมระบบ Super Charge ชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี ซี ยี่สิบ นาทีก็เพียงพอสำหรับการใช้งานพ้นวันครับ Mate เก้า ใส่ได้ สอง ซิมครับ โดยซิมแรกรองรับ สี่จี Cat สิบสอง ส่วนซิม สอง รองรับ สามจี และสามารถใส่ Micro เอส ดี ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาถึงจุดที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือราคานะครับ Huawei Mate เก้า นั้นวางขายอยู่ที่ราคา สองหมื่นสามพัน บาท แต่ถ้าคุณซื้อพร้อมแพ็กเกจจากค่ายมือถือ ก็อาจจะได้ราคาไม่ถึง สองหมื่น ด้วยซ้ำไปนะครับ Huawei Mate เก้า ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนตัวท็อปอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจในตอนนี้เลยล่ะครับ